สำบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเด้อทางสปป.บ้านเฮาแล้วก็ทาง FC คนไทย มื้อนี้บ่าวมอนนะรู้สึกตื่นเต้นสิได้ ว่าสิมาบอกข่าว วงในของประเทศไทยให้พี่น้อง FC ของบ่าวมอนฟัง ผมไปไอ้ขะน้อยนะฮะไป ได้ยินข่าวหรือไปอ่านข่าวของ ผู้ใดก็ตามที่มาเฮ็ดงานอยู่อมตะนครน่ะอมตะนครนี่เป็นนิคมหรือว่า เมืองอุตสาหกรรมของประเทศไทยนะ แล้วก็ผู้ใดมาเฮ็ดงานอยู่นี่อยากจะบอกว่าสวัสดิการดีมากๆเลย ก็ว่าจั่งซั้นตอนแรกข้าน้อยบ่เชื่อเดะว่าเขามีสวัสดิการแบบนี้นะฮะจนว่าข้าน้อยเนี่ยเห็นกับตาเจ้าของอ่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อว่า บ่าวม่อนไปเห็นอิหยังมา คือว่าจั่งซี้ เขาแจกโบนัสกันตอนปลายปีพี่น้องเอ้ย โบนัสคือเงินก้อนแหมเงินก้อนสดๆเงินก้อนใหญ่ๆแหมเขาจ่ายให้พนักงานเขาตอนปลายปีแหมคือว่าพนักงานเขาเนี่ยแบบ เฮ็ดงานทั้งปีน่ะเหนื่อยๆแม่นบ่แล้วก็บริษัทเขาสิบ่ได้เอาเปรียบเลยเดะ ไปเบิ่งกันครับว่า บริษัทใดจ่ายค่าแรงหรือว่าจ่ายโบนัสให้ตอนสิ้นปีให้กับพนักงานเขาเนี่ยหลายปานใดไปเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเด้อพี่น้อง เริ่มจากบริษัทแรกเด้อครับพี่น้อง บริษัททาเคเบะเฟส8ได้โบนัสพนักงานได้โบนัสปีนี้นะปี66นะ 6.7 เดือนบวกกับเงินบวก 35,000 บาท ตีเป็นกีบเอาเด้อพี่น้องเด้อคูณ600กีบนั่นล่ะ600 700กีบนั่นล่ะ บริษัทที่2บริษัทมิซูแอร์ว่าซั่นเด้ได้โบนัส 6.8 เดือนบวกเงิน 20,000 บาทป้าโธ่ นะฮะบริษัทที่3บริษัทฮีโน่มอเตอร์ โบนัส 7.4 เดือน บวกเงินบวกอีก 42,000 ปัดทูนะฮะ บริษัทที่ต่อไปเด้อบริษัท IHI Turbo ได้โบนัส 5.5 บวกเงินบวกอีกโอ้สุดยอดเลยแล้วก็โบนัส บริษัทต่อไปเนาะบริษัทอีหยังเนี่ยสยามโตโยต้า 7.3 เดือนบวกเงินอีก 37,000 โอ้ แล้วก็บริษัทต่อไปสยาม TT โอซิน อ่านผิดกับขออภัยเด้อโบนัส 7.25 เดือนบวกเงินอีก 24,000 นะฮะ บริษัทต่อไปบริษัท TTK นะฮะโบนัส 6 เดือนบวกเงินอีก 20,000 บาทปาโท เกิดมาบ่เคยเห็นบ่เคยพบบ่เคยพ้อนะ บริษัทต่อไปบริษัท อะไรเนี่ย ไทรโมทีฟว่าซั่นเด้ โบนัส 3 เดือนบวกเงินอีก 65,000 ปาโท บริษัทต่อไปนะฮะ IJTT นะฮะ โบนัส 7 เดือนบวกเงินอีก 40,000 บาท ปาดโธนะฮะ บริษัทต่อไปนะฮะ TBKK โบนัส 5 เดือนบวกเงินอีก 26,000 บาท ปาดโธนะฮะ พี่น้องเกิดมาผมบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อนะฮะ บริษัทที่จ่ายเงินโบนัสให้พนักงานขนาดนี้ ปาดโธเป็นบุญของหมู่เจ้าคักเนาะพี่น้องคนไทยเอ้ย พี่น้องชาวไทยเอ้ยนะฮะ เอ๊ะแต่ว่าของเมืองของอมตะนครของเมืองไทยนี่ ได้ยินข่าวว่าเขามีคนต่างชาติพร้อมได้มาเฮ็ดงานอยู่ในนี่ พี่น้องสปป.บ้านเฮาคันอยากมาเฮ็ดงานของในเมืองไทยนะ แล้วก็อยู่แถวนิคมอมตะนครจังหวัดชลบุรีนี่ก็ศึกษาข้อมูลเอาเด้อ มื้อนี้อ้ายบ่าวมานำเสนอเรื่องโบนัสให้ฟังซื่อๆนะฮะ อ้ายบ่าวบ่มีข้อมูลนะฮะว่าการที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ในอมตะนครหรือว่าอยู่เมืองชลบุรีเนี่ยอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขามีขั้นตอนกันจั่งใดนะฮะคันผู้ใดรู้จักนะฮะก็พิมพ์คอมเมนต์มาเว้าให้กันฟังแหน่เด้อพี่น้องชาวไทยนะคันมีพี่น้องต่างชาตินะที่มาเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานแถวๆเนี่ยเขามีความรู้จั่งใดก็พิมพ์มาบอกมาเว้ากล่าวกันฟังแหน่พี่น้อง FC ครับคันมักเนื้อหาแบบนี้นะบ่ว่าสิเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยข่าวสารวงในของประเทศไทยนะหรืออยากรู้ข่าวสารใดๆก็ตามที่คิดว่าอยากจะเป็นประโยชน์กับเจ้าของแล้วก็อยากจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวมอนเนี่ยสิไปหาข้อมูลนะฮะหรือบ่าวมอนสิไปเที่ยวหม่องใดเหมาะพ้อหม่องใดตื่นตาตื่นใจสถานที่หม่องใดตื่นตาตื่นใจข่าวสารใดตื่นตาตื่นใจบ่าวมอนก็สิพยายามเอาข้อมูลน่ะมาลงมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังนะฮะบ่ว่าสิเป็นทางเมืองสปป.เองหรือว่าบ่ว่าสิเป็น FC คนไทยนะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง FC ทุกคนสำบายดีครับสวัสดีครับผม